สวัสดีครับมาพบกับเสือร้ายลาซานนะครับ วันนี้มาช้านิดนึงครับ จะพามาดูครับกำลังตั้งโครงครับกำลังตั้งจอครับ ตามมา วันนี้เพิ่งมาถึงนะครับ เพิ่งมาถึง ผมมาถึงบ่ายสามนะครับผมมาถึงบ่ายสามเขาตั้ง ขึ้นจอกับเสร็จแล้วครับ ขึ้นโครงกับเสร็จแล้วขึ้นโครง ชั้นสุดท้ายแล้วครับ วันนี้ลงจอ18 เมตรนะครับ8 เมตร พามาดูเขากำลังลงตู้นะครับ มาแล้วแบกเลย นี่ก็กำลังลงตู้เบสข้างซ้ายนะครับ วันนี้อ้วนหายครับอ้วนกับพ่อหายนะครับวันนี้อ้วนไม่มานะครับ มุมหลังจอครับวันนี้แดดร้อนมากครับแดดร้อนมากนะครับวันนี้อยู่กลางทุ่งนา ทุ่งนาติดหมู่บ้านครับ แทนให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศทุ่งนาครับช่วงนี้ครับช่วงหลังเก็บเกี่ยวนะครับ หาร่มอยู่นะครับร่มต้นไม้ครับ ไม่รู้ว่าทีมงานมาถึงเท่าไหร่มาถึงกี่โมงไม่ทราบนะครับ แต่ผมมาถึง บ่ายสามนะครับโอ้หลงทางจน GPS มันบอกไม่ตรงนะครับทีมงานส่งให้ไม่ตรง ผมเลยถามมาเรื่อยๆครับนึกว่าจะมาไม่ถึง ไปครับติดตามครับจะพาไปดูครับมา วันนี้ช่างภาพอาร์ตเราเปลี่ยนอาชีพนะครับ ตาแดงไม่มานะครับวันนี้เป็นสายตอกแล้วครับปกติก็ชอบตอกอยู่แล้วครับ มาชมกันครับโอ้ตอกเสร็จแล้วครับกำลังมัดนะครับ ช่างอาร์ตของเรานะครับโสด ซิ่งกระทิงแดงหยอกหยอกหยอกครับ วันนี้12 ล้อมาช่วยกี่คนนี่3 4คนขับใช่ไหม ตาฝนไม่ได้มาวะ ไม่มี1ตะคม2 3ตะโต้ง4คนขับนะคนขับก็ไม่มานะครับ
ขับพ่อเขา ครับ ล้อ พ่อเข้าโรงพยาบาล
ใช่อยู่ ครับ พามาดูครับ ตอนนี้เราลงตู้เบสฝั่งซ้ายมือ เสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะครับวันนี้มาค่อนข้างช้านะครับกว่าจะหาบ้านเจอนะครับ วันนี้ลงจอ18 เมตรนะครับ18 เมตร วันนี้ยังมีร่มไม้อยู่พอให้ร่มเงานะครับ แต่ก็ร้อนนะครับแต่ก็ร้อน
เดินยากเด้อมีแต่มายาราบ
นี่ตะตุ้งนะครับตะตุ้งมาช่วยนะครับวันนี้
โอ้กับพืชบอกว่า
ตะตุ้ง มาช่วย3 คน 4 คนนะครับกับ ร้อนครับมาแป๊บเดียวเหงื่อแตกแล้วครับ วันนี้ออกหน่วยเดียวนะครับพี่เปิดมาช่วยครับพี่เปิด
มายาราบมายาราบ
ครับ หนามเยอะนะครับป่าหญ้านี่หนามเยอะ หญ้าอะไรไม่รู้น่าจะมายาลาบหรือเปล่า ถ้าใครไม่เอาเสื่อมาปูนี่ปักตูดนะครับตอนคืนนี่
เมฆเรียก เมฆเรียกเปรียกครับเปรียกครับ
เขมรเรียกอะไรนะ
เปรียกครับ
เปรียกาบ เปรียกาบนะครับหญ้ามายาลาบภาษาเขมรเรียกเปรียกาบ
ไอ้ถ้าภาษาลาวภาษาไทยก็เรียกมายาราบ
ความรู้ อ๋อ
วัวพวกวัวควายกินตายแล้วนี่ต้นเนี่ย มันบาดกระเพาะ
ตอนนี้ขึ้นโครงเสร็จแล้วนะครับ ตู้เบียร์เราก็ลงเสร็จ
รอ
เป็นข้างหนึ่งแล้วครับ
ป้ายรอป้าย
รอขึ้นป้ายนะครับรอขึ้นป้าย
ต่อมาบ่ายโมง
หน่วยเรามีทหารด้วยนะครับทหาร
ทหาร
อึ้งนะฮะทหารอึ้ง ทหารบ้า ตามครับติดตาม ครับมาชมต่อนะครับเมื่อกี้ไปซื้อ ที่ผ้าเทปพันสายไฟให้ผู้จัดการนะครับผู้จัดการใช้ครับ มาชมต่อนะครับกำลังตอกนะครับ มาดูช่างอาร์ตนะครับช่างภาพนะครับ ตอกวันนี้มาตอกนะครับเปลี่ยนหน้าที่นะครับมาช่วย10 ล้อนะครับมาช่วย10 ล้อวันหนึ่งฮะ อ้วนกับพ่อไม่มานะฮะ ไม่มาหลายคนอยู่ น่าจะ3-4 คนเหมือนกันแหละ ตอนนี้ลงตู้เบสเสร็จทั้งสองข้างแล้วครับกำลังเสร็จพอดี วันนี้ผมมาค่ำนะครับ มาอะไรก็เสร็จหมดแล้วครับมาถึงนี่บ่าย 3 ครับพามาดูมุมกว้างๆครับ วันนี้ลงจอ18เมตรนะครับ18เมตร ตู้ฝั่งซ้ายลงเสร็จแล้วขึ้นโครงเรียบร้อยนะครับตู้ฝั่งขวาก็ลง เสร็จแล้วนะครับมาพามาดูแท่นฉายนะครับสักครู่นะครับไป นี่ครับแท่นเครื่องฉายอยู่ประมาณนี้นะครับวันนี้ลงจอ18เมตรครับ วันนี้ลงกลางทุ่งนาข้างหมู่บ้านนะครับ ไม่รู้ว่าบ้านเจ้าภาพอยู่ไหนผมยังหาไม่เจออยู่นี่ นี่ครับหมู่บ้านติดทุ่งนา บรรยากาศโดยรอบวันนี้พ่อค้าแม่ค้าเยอะนะครับพ่อค้า แม่ค้าเยอะพอสมควรครับนะครับ มาชมกันต่อเลยครับ ตามมาครับ มาดูเด็กๆนะครับมาให้กำลังใจกันเยอะแยะนะครับเด็กมารอมาดูชมหนัง ตั้งจอนะครับ เต้นหน้าจอว่ามันนี่ฮัม เต้นบ่ เออบ่เหลือแม่นบ่ เคยได้ยินบนนี่หนังนั้นบริการนี่นันทวันนี่ โอ้แน่นอนแน่นอน
เออคนนี้แหละที่ถ่ายคลิปกู้ตอนกู้ใส่เสือ
อย่า แน่นอนนะมา จัดอีเด้อมือนี้เด้อหน้าจอเลยเดี๋ยวพี่ไปถ่าย
อันนี้ถ่ายลงคลิปเหรอครับ
ลงคลิป
เอ๊ะก็เรียกมาเลย
ตอนนี้กะปิกำลังรัดตู้นะครับ ลงเสียงกลางครับตู้เบสลงเรียบร้อยครับ วันนี้อ้วนไม่มาไม่มีคนหยอกเลยกะปิ อ้วนไม่มา เอาให้แน่นเอาให้แน่นกะปิ
เอ้ยยกตัวแล้ว
ตู้เบสซ้ายขวาลงเรียบร้อยครับ เราลงเสียงกลางครับลงเสียงกลาง เท่เท่ก็เท่หล่อก็หล่อ3 ขวดไป มันอยู่แจงมึงเยอะ รถเจ้าของวันนี้กลับตอนไหนก็ได้ เหมือนได้รถใหม่ไหมใหม่แบบจิ๊กเลย ใหม่เกินน่ะ
มันทำสีใหม่ด้วยไหมเริ่มเปลี่ยนใหม่
ทำสี
กระจกมันไม่เป็นฝ้า
ไม่เป็น ครับตอนนี้เรากำลังลงเสียง กลางครับฝั่ง
อันนี้แม่สึกว่า
ขวานะครับฝั่งขวา
แปดกระแลมไม่ใช่บ่
แต่กระแหลม
เออแปดกระแลมว่ามา
วันนี้ทีมงานมาถึงนี่กี่โมงครับนี่ บ่ายโมงกว่าครับทีมงานมาถึงนี่น่าจะบ่ายโมงกว่านะครับ
ซ้ายซ้าย
โอ้คันแท่หน้าคือไงแท้ขึ้นก็ยากเลยนี่ พามาดูครับเรื่อยๆอึ๊บโอ้ ตามมาครับตามมาพามาดูตาเอิ้งครับ
บอกให้ตีเถอะ
กำลังจะขึ้นป้ายครับ
เขาบอกให้ตีตี
ทำไม ยังหน้าสู
ผมไม่ตีเลยสลิง
ตาโต้งกับตาศักอยู่ข้างบนนะครับตาโต้งตาศัก นี้เรากำลังจะดึงป้ายนะครับ ทำการติดป้ายครับ เอาเลย ครับเราต้องใช้ความระมัดระวังครับยืนปล่อยมือทั้งสองข้างแล้วก็ดึง ดูความสามารถพิเศษนะครับของเด็กหน่วยเรานะครับ แค่นี้ก็เสียวแล้วผมเคยขึ้นครั้งหนึ่งผม จะไม่ขึ้นอีกลงเกือบไม่ได้เคยขึ้นครั้งหนึ่งครับ โอเคครับติดตามครับติดตาม มาดูตาเอิงครับผู้สั่งการนะครับเล็งป้ายนะครับเล็งป้ายว่าจะตรงไม่ตรงครับ
ได้
แน่นอน ตรงไหมเอาให้ตรงเด้อ
มันมีเฉียงมั่งตามมั่งนิดหนึ่งก็ยน
<laughs>
เออนั่นแหละ
ตอนนี้น่าจะ กี่โมงแล้ว 5:40นะครับ 5:40กลางทุ่งนาครับทุ่งนาติดหมู่บ้านนะครับทุ่งนาติดหมู่บ้านวันนี้ บรรยากาศรอบข้างจะประมาณนี้วันนี้ร้อนนะครับร้อนแต่ยังมีร่มไม้ ยังมีร่มไม้พอให้เข้าร่มได้อยู่ ร่มหนึ่งนะครับต้นจะบกนะฮะต้นจะบก ชมเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งเบื่อครับไป แรงดีครับ ไม่เหมือนคนแก่ตอกนะครับวันนี้วัยรุ่นตอกนะครับ ตอกทีต้องจำด้ามนะครับ <laughs> แม่ตาแดง อาร์ตของเราช่างภาพนะครับเท่ก็เท่หล่อก็หล่อ3 ขวดไป โอ้ ตอกสลิงครับตาแดงกับ อ้วนไม่มานะครับกับกี้3 คนไม่มานะครับ12 ล้อมาช่วยแทนครับ มาดูอีกฝั่งนึงครับ ทีมงานเรากำลังลง โอ้สดก็โดนด่าดิทำเป็นคลิปอะไรดีแล้ว โอ้พี่แป๊ะบ่นี่ พี่แป๊ะสวัสดีครับ
ไม่ทันใจไว้ทุก
นึกว่าแต่ใครนึกว่าแต่ไม่มาด้วยไหม พี่แป๊ะของเรานะครับนี่ครับมองไม่เห็นมองไม่เห็น โคกหน้า
ว่าจะมาไหนหน่วยแท้
<laughs> ตอนนี้เป็นช่วงติดตั้งอุปกรณ์ครับ วันนี้อยู่บ้านโนนสำราญครับบ้านโนนสำราญ บ้านโนนสำราญสุรินทร์เรานี่แหละครับ คม เป็นไรแรงเลยพี่ เดี๋ยวเอาอันนี้ โอ้ เลือดนิดหน่อยนะครับ นักรบย่อมมีบาดแผล เดี๋ยวผู้จัดการเอา เลือดแตกนะครับเลือดแตก
แห้ง
เอาลองต่อเองเบอร์ สูงแล้ว
ย้อนให้เสื่อมลง
เดี๋ยวมาให้ดูภาพมุมกว้างๆนะครับ ตอนนี้ เบส ตู้เบสซ้ายขวาขึ้นเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังขึ้นป้ายครับ โครงเราก็ตั้งเสร็จแล้วนะครับ ขึ้นธงเรียบร้อย เหลือขึ้น เสียงกลางนะครับ เสียงกลาง ซ้ายขวาครับ การซ้ายขวานะครับ โอเคครับผม นะครับ ขอจบคลิปไว้เพียง เท่านี้นะครับผม เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ รอติดตามคลิปต่อไปนะครับ จะได้ชมก่อนใครนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ